มาครับทุกคนวันนี้จะพามาดูการ ขยายพันธุ์มะเขือเทศเชอรี่นะครับ จากการปักชำกิ่ง พันธุ์นะครับ หลังจากที่เรา ได้ทำการปักชำกิ่ง ใน ปุ๋ย AB นะครับนะก็คือปักชำกิ่งเสียบไว้ใส่ลังโฟมนะครับนะ ก็ลากออกมาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถนำมา ปลูกต่อในกระถางเล็กๆแบบนี้ได้เลยนะครับนะเรายังไม่ถึงขั้นตอนของการปลูก ลงกระถางจริงๆนะครับ แต่เราลง แบบกระถางเล็กๆแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้รากเขาเดินได้ดีก่อนนะครับ นะ เราก็เสียบไปแบบนี้นะทุกคน แบบนี้นะครับ แต่ละต้นนะเสียบไปก่อน แล้วก็เอาดิน กลบนะครับ แบบนี้นะ อันนี้ก็คือการทดลอง5ต้น 6ต้นนี่ว่า6ต้นนะครับ แบบนี้นะครับทุกคน เสียบแบบนี้ นะครับ เสียบไว้แบบนี้ก่อน เห็นไหมมันก็ตั้งตรงได้อย่างดีเลย นะครับ อีกกระถางหนึ่ง แล้วก็ทำแบบนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงปลูกจริงนะครับ เพื่อให้รากของเขาเดินในดินได้ดีก่อน นะครับ ก็เราจะปลูกใส่ในกระถางแบบนี้ ประมาณ 7-10 วันนะครับ เมื่อรากเขาเดินเต็มที่เต็มกระถางแล้วเวลาเรายกขึ้น ดินตรงนี้มันก็จะขึ้นมาด้วยนะครับ มันจะติดแน่นด้วยรากนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาดินใส่ทุกคน ดินใส่ข้างบนนะครับแบบนี้นะครับ ดินใส่แบบนี้นะครับ ใส่ให้เต็มเลย เรียบร้อย เสร็จแล้วตรงนี้ขั้นตอนตรงนี้ครับ เราก็รดน้ำนะครับทุกคนนะ รดน้ำแล้วก็ไปไว้ในที่ร่ม ใต้สแลนนะครับเอาไว้ใต้สแลนอย่าไปเพิ่งไปไว้ในกลางแดดนะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับไปไว้ใต้สแลน นะครับ เอาไว้สัก7 ถึง 10 วันนะครับทุกคนให้รากเดินเต็มกระถาง เราค่อยลงปลูก ใส่ในกระถางใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดู ขั้นตอน ที่ลงไปก่อนหน้านี้ นะครับ จะมาดูรุ่นต่อไป รุ่นที่เตรียมลงกระถางนะครับ นี่ครับทุกคน มะเขือเทศเชอรี่ที่ ได้ผมลงกระถางไปแบบเมื่อกี้นะครับนะอันนี้ก็คือประมาณ10 วันได้แล้วครับเห็นไหม ต้นใบเขาขึ้นมา แตกออกมาเลยนะครับ อย่างสวยงาม นะพร้อมที่จะลงสู่กระถางใหญ่แล้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ยอดเขาแตกออกมาเลยนะครับ นี่ประมาณ10 วันหลังจากลงกระถางประมาณ10 วันได้แล้วนะครับ เห็นไหม ยอดแตกออกมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นมะเขือเทศจากการ ตัดแขนงนะครับทุกคน เป็นมะเขือเทศจากการตัดแขนง แขนงกิ่งนะครับ แขนงก็คือตรงไหนนะครับทุกคนอันนี้ไม่กักเลยนะครับ แบบนี้นะครับเนี่ย นี่ มันออกมาจาก ตรงลำต้นเมนกลางตรงนี้นะครับ อันนี้คือลำต้นหลัก แล้วมันแตกออกมาอย่างนี้เราสามารถ ตัดตรงนี้นะครับไปปักชำได้เลยนะครับ ลักษณะแบบนี้ครับทุกคน นี่ ลักษณะที่แยกออกมาแบบนี้นะครับเราดูนะครับพิจารณาว่า อันไหนที่จะเอาไว้นะครับ อันไหนที่จะตัดเอาไปขยายพันธุ์ ก็ไม่ใช่ว่าต้องตัดทั้งหมดนะครับเราก็จะเก็บไว้บ้างนะครับ นะ ที่ผมตัดก็คือตัดจากแบบนี้นะครับนี่ ข้อแบบนี้นะ อย่างนี้นะครับ ตัดได้ นะ หลังจากปลูกประมาณ30 วันนะครับหลังจากลงกระถางไป30นับตั้งแต่วันลงกระถางใหญ่แบบนี้นะครับ คือผมปลูกในกระถางนะครับหรือไม่ก็ลังโฟม ประมาณ 30 วันนะครับ ไม่รวมระยะเวลา ตั้งแต่เพาะชำนะครับ ทุกคนนะ ประมาณ 30 วันเขาก็จะเริ่มออกลูกนะครับ นะออกผลแบบนี้นะครับ ออกดอกออกผลนั่นแหละครับนะ ก็คือออกดอกนั่นแหละ ถ้าออกดอกก็คือแสดงว่า จะมีลูกนะครับนะถ้าดอกเยอะๆก็ ให้เรารู้ได้เลยว่าโอกาสที่จะติดลูกก็มีสูง ช่วงเช้าเขาบอกว่าให้มาเขย่าแบบนี้นะครับ ทุกคนเกสรมันจะได้กระจายนะครับ มาเขย่าแบบนี้นะครับ แต่ถ้า ที่สวนเรามีลม มีแมลงก็ไม่มีปัญหานะครับถ้าไม่มีปัญหา ถ้ามีปัญหาเรามาเขย่าแบบนี้นะครับทุกคนเราเอามือมาเขย่าแบบนี้ ให้เกสรมันผสมเกสรแล้วก็ติดลูกนะครับ แบบนี้นะครับ พามาดูขั้นตอน ที่ปลูกไปก่อนหน้านี้เลยนะ นี่ก็เป็น ผลที่มันติดแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ คือเราไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าผลมันเล็กนะครับ เป็นรุ่นแรกครับ ทุกคนรุ่นแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผลของรุ่นแรก จะยังไม่ โตเต็มที่นะครับนะ มะเขือเทศเชอรี่นี้ก็จะให้ผลผลิตในช่วงกลางนะครับที่ดีที่สุดนะครับ ผลผลิตช่วงกลางก็อาจจะเป็น เวลาถัดไปนะครับ หลังจากเราตัดรอบแรกไปแล้วนะครับ รอบสองต้นนี้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ เราก็จะได้ผลที่สวย แล้วก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงดูแลด้วยนะครับ นะ อันนี้ก็ เป็นรุ่นต่อไปที่พร้อมที่จะลงกระถางใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะต้องเอาลังโฟมนะครับ ทุกคนนี่จะเอาลังโฟมแบบนี้ดีกว่าเพราะว่ามันมีพื้นที่ เยอะนะครับนะ ถ้าเป็นกระถางเล็กๆแบบตะกร้าแบบนี้ผมว่ามันจะเล็กเกินไป ก็จะทำให้ ต้นของเรานี่ เล็กไปด้วยนะอันนี้ก็คือผมคิดนะครับ แล้วก็ต้องดูก่อนว่ามันจะโตขนาดไหนนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย เป็นกระถางแบบนี้ได้อยู่กระถางใหญ่ๆแบบนี้นะครับ หรือลังโฟมแบบนี้นะครับ ได้อยู่ เห็นไหม ก็นำเทคนิคมา ดีๆมาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เซียนไม่ใช่เซียน ทำไปด้วยศึกษาไปด้วย <laughs> เรียนรู้กันไปนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ เอาเพียงแค่นี้ก่อนครับวันนี้ สวัสดีครับ